สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ญาติพึ่งไสยศาสตร์บอกวิญญาณน้องสโนว์ ยังวนเวียนอยู่ในบ้านชี้ฆาตกรเป็นคนในพื้นที่นะครับ จากคดีสะเทือนขวัญนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยคนร้ายลงมือถีบจักรยานยนต์ของนางสาวฤดีวรรณ ผลประสิทธิ์หรือน้องสโนว์ นักเรียนหญิงชั้นม.6 อายุ 18 ปีของโรงเรียน ร่องคำอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อกระทำการล่วงละเมิดทางเพศแต่นักเรียนหญิงคนนี้ต่อสู้ขัดขืนจนถูกทำร้ายร่างกายอย่างทารุณจนตับแตกเสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2559 เวลา 10.30 น.ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดกาฬสินธุ์รายงานว่าความคืบหน้าในคดีเกี่ยวกับผลการสืบสวนสอบสวน ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องสโนว์ ยังไม่สามารถจับกุมตัวฆาตกรได้ มาดำเนินคดี แต่แนวทางการสืบสวนซึ่งล็อกเป้าไปที่หนุ่มใหญ่ในพื้นที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการสืบสวนหาข่าวและทำการกดดันอย่างหนัก นอกจากนี้ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาที่บ้านโนนเมืองตำบลดงลิงอำเภอกำมะลาไสยเจ้าที่ตำรวจในและนอกเครื่องแบบ ได้เข้าเดินเท้าพูดคุยพบปะกับประชาชนภายในหมู่บ้านเพื่อสร้างความมั่นใจในการดำเนินคดีเพื่อหาตัวฆาตกร โดยได้เข้าไปพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนางลำไยผลประสิทธิ์มารดาน้องสโนว์จนเกือบเที่ยงคืน นางลำไยของแม่น้องสโนว์กล่าวว่าการทำงานของตำรวจในครั้งนี้ถือว่าเต็มที่และรู้สึกชื่นชมถึงแม้ยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ คนในหมู่บ้านก็รู้สึกปลอดภัยดีและเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีตำรวจเข้าสอบถามพูดคุยกัน เพื่อคิดหาตัวฆาตกรซึ่งก็ได้อธิบายไปในสิ่งที่รู้ไปจนหมดแล้วแน่นอนว่าส่วนตัวก็หวังว่าตำรวจจะสามารถจับกุมตัวฆาตกรตัวจริงได้ในเร็ววันนี้ แต่เมื่อวันก่อนญาติพี่น้องของตนครับได้พากันไปหาร่างทรงที่ร้อยเอ็ดซึ่งร่างทรงอ้างว่าวิญญาณของน้องสโนว์ยังวนเวียนอยู่ในบ้านเพราะต้องการให้ตำรวจจับกุมตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว และว่าฆาตกรที่ลงมือฆ่าน้องสโนว์ครั้งนี้เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ในส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ก็ทำให้อะไร หลายๆอย่างในใจกระจ่างขึ้นเพราะก็เป็นเรื่องของความเชื่อทางไสยศาสตร์นางลำไยกล่าว ขณะที่ชุดคลี่คลายคดีนำโดย พลตำรวจตรีจตุพล ปานรักษา พลตำรวจตรียันยงเวชโอสถ ยังคงเข้าติดตามผลการสืบสวนสอบสวนคดีสะเทือนขวัญและรับฟังรายงานจากพลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูน ผู้กำกับการภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างต่อเนื่อง พลตำรวจตรีจตุพลกล่าวว่ายืนยันว่าคดีนี้ตำรวจได้ทำงานอย่างเต็มที่โดยไม่พักและยังคง ทำการดันเพื่อหาตัวฆาตกร ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ในกรณีผู้ต้องสงสัย ตำรวจจำเป็นที่ยังคงต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อเป็นหลักฐานสำคัญในการจับกุมตัว ฆาตกร ส่วนจะเป็นใครมีอิทธิพลในพื้นที่หรือไม่ อีกไม่นานคงรู้แต่ที่แน่ๆ ฆาตกรรายงานมีพฤติกรรมไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป เป็นคนมีความต้องการทางเพศสูง ในส่วนรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจได้นำมาตรวจสอบจำนวน 5 คัน ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นมีรอยแตกของรถจักรยานยนต์ ซึ่งตำรวจได้นำชิ้นส่วนไปตรวจประกอบ เพื่อยืนยันผลที่ยังคงต้องรอ และยืนยันว่างานนี้ตำรวจทุกนายจะไม่ท้ออย่างแน่นอน พลตำรวจตรีจตุพลกล่าวครับ